มันก็ดันกันระเบิด
เฮ้ยพี่ ลูกพี่ผมครับลูกพี่ผมอยู่ไหนครับพี่สารโรจน์ ตอนนี้ครับพี่สารโรจน์หยิบได้เลยครับ วันนี้พบกับกำปายนะครับกำปายคาเมล่า วันนี้ดูทีมงานฮะก็ จองคิวฮะจองคิวลงคิวนะฮะเก้าโมงครึ่งฮะ หลังจากนั้นสิบโมงเตรียมตัวตะลุมบอล ไปรื้อของกันนะฮะ วันนี้ของเราก็ขาใหญ่พี่สารโรจน์แห่งเจแปนออนไลน์ วันนี้ก็มาลุยกันฮะมีทีมงานต่างๆนะดูฮะดูคิวฮะ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูฮะ นี่นะฮะนี่เป็นวิธีของ พ่อค้ากล้องคอมแพคครับวันนี้เปิด วันนี้เปิดตู้ใหม่ฮะเปิดตู้ใหม่ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะหลังจากนั้นก็ลดเป็น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ นะฮะถึงเป็นกิโลฮะก็แล้วแต่โปรโมชั่นของทางร้านนะฮะนี่ฮะ เอ่อก็มากันแต่บางคนนะฮะกางเต็นท์นอนนะฮะนี่ฮะ กางเต็นท์นอนที่นี่ฮะบางคนก็ มาแต่ตีสี่ตีห้าฮะจากกรุงเทพจากที่หลายจังหวัดฮะบางจังหวัดก็มานะฮะ แล้วก็ลงคิวเก้าโมงครึ่งฮะสิบนาฬิกาฮะเปิดประตูฮะ เดี๋ยวมาดูฮะก็กล้องมาจากไหนนะฮะกล้องมาจากเอ่อเราต้อง เราต้องเข้าในกลุ่มไลน์เขานะฮะแล้วก็ เอ่อเข้าในเพจเขานะฮะเขาจะบอกว่าเปิดตู้วันไหนแล้วก็ เอ่อแล้วก็มีลายแทงตรงไหนเอ่อตรงนี้วางตรงไหนงานกล่องวางตรงไหนงานยี่ห้อแล้ววางตรงไหนนะทุกคนที่มาก็คือรู้ลายแทงนะฮะ รู้ละว่า ว่าของอยู่จุดไหนนะฮะหลังจากนั้นสิบโมงเปิดเจอดาราเซเลบฮะ
ไม่ไม่ดังครับไม่ดัง
เหรอที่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 มานั่งก็คือคือคือรู้จักกันปะครับ
ไม่ไม่รู้จักกันครับไม่รู้จัก
อ้าวนึกว่ารู้จัก
ครั้งแรก
ก็วันนี้ถ้าโดนตีก็จะได้บอกโรงพยาบาลถูกนะฮะว่าอยู่ไปบางละมุงหรือว่าไปแหลมฉบังอุ้ยหล่อจริงครับ ท่านท่านคุยเกี่ยวกับกล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยครับเกี่ยวกับยังไงท่านวันนี้จะมาขโมยหรือว่ามา
วันนี้มาวิ่งปักตีครับวันนี้
จัดไปครับนี่คือทีมงานของของเราในวันนี้นะครับ
เนี่ยดูดิมันเป็นขาเหลี่ยมเห็นไหม เคยเห็นไหม
ไม่รู้จักกันครับวันนี้มาเอาอะไรครับโซนี่นะฮะ นี่เตรียมเอาโซนี่ครับวันนี้ฮะ โอ้แต่ละคนครับโอ้ อันนี้ก็อีกคนนะครับรอๆนั้นฮะที่นี่ครับ นี่ครับต่อไปเป็นการเรียงคิวนะฮะ
หวานครับ หนูครับ ไก่ครับ หน่อยครับ ลุงเลยวะ โอเค
ครับตอนนี้วิ่งแล้วครับ โอ้โห
เขาเขาใช้เขาไปใช้หมดเลยนะ
โอ้โหหมดตั้งแต่คิวหนึ่งแล้วครับ ไม่มีคนกรี๊ดเลยครับผม
แล้วมาแล้วเมาขวดแล้ว จราจรติดขัด เปิดใหญ่ๆเลยเปิด เปิดใหญ่
เฮ้ยพี่ ลูกพี่ผมครับลูกพี่ผมอยู่ไหนครับพี่สารโรจน์ครับตอนนี้ครับพี่สารโรจน์หยิบได้เลยครับ
หยิบกันเลยครับ
เอาไม่มีแล้วครับ ไม่มีเลยครับ วันนี้ลูกพี่ผมเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับได้อะไรบ้างครับผม
ได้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 
โอ้โหครับ โอ้โหวันนี้เปิดตู้วันแรกครับที่สารโรจน์ของเราครับ นี่มาจากญี่ปุ่นมาหยิบเมืองไทยฮะหยิบไปให้เมียน้อยต่อนะฮะ นี่ฮะ MacBook ก็มีครับ วันนี้เขา ใส่กล้องเรามารยาทดีมากกันเลยครับผม ไม่ได้แย่งกันเลยครับ นี่เบอร์หนึ่งมาแต่ตีห้านะฮะ
ที่หลังต้องมา
ดูได้ฮะนี่ฮะ ถึงขั้นมากางเต็นท์นอนนะฮะนี่ฮะบางคนก็มาตีห้านี่ได้งานกล่องขอโทษนะฮะนี่ฮะ โอ้โหส่วนนี้อะไรลูกเฮียส่วนนี้อะไรเนี่ย ไอซี่ไอซี นี่ฮะที่ต้องการนะฮะ top form มาเบอร์หนึ่งของเราฮะ นี่ฮะคิวหนึ่ง คิวหนึ่งฮะคิวหนึ่งได้เยอะครับวันนี้ฮะ อันนี้คิวเท่าไหร่พี่คิวสามสิบเหรอ
คิวลงคิวสุดท้ายเลย
โอ้โห โอ้ นี่ฮะนี่เจอซาโจ้เลยนะฮะซาโจ้ของกัมปายคาเมล่า นี่ฮะกรรมการผู้จัดการใหญ่ครับผม เฮ้ยนี่ฮะสองท่านฮะซาโจ้ซาโจ้ เอ็ม ดี กรรมการผู้จัดการของเราครับแห่งกัมปาย
ได้ว่ากล้องจริงอะไรดีบ้างเนี่ย
นี่นะอะไรฮะนาสายฟิล์มเหรอครับ นะจะเล่นสายฟิล์มฮะสายฟิล์มฮะ สายฟิล์มสายดิจิตอล นี่เฮียมีเทคนิคดูกล้องเลยยังไงฮะ
ดูที่
หยิบความสวยงามหรือว่าดูรุ่น
ดูรุ่นครับ
อันนี้ระดับอาจารย์เลยนะเฮียสารโรจน์ของเราฮะนี่ฮะ ย่อ test ให้ดูนะฮะ test ให้ดูสักตัวฮะ
ใช้ได้
โอ้โหนี่ฮะ
ไม่มีเลย
นี่ฮะ พี่สารโรจน์แกก็นำเข้าจากญี่ปุ่นมาฮะวันนี้มาดูขำๆฮะ เอฟไปเล่นฮะมือหนึ่งเลยนะฮะ กระบี่มือหนึ่งแห่ง compact ดิจิตอลมาดูสาย MacBook กันบ้างฮะ
ไปได้แต่ได้วันจะเอา
MacBook ฮะ Pro Air
มีอ่ะ นี่แต่ว่าสีดำนะ
อ่ะ test กันดู ตัวนี้เขาบอกติดนะฮะ
อยู่ในรถ
ติดฮะเปิดฮะ
ไม่ได้ถ่ายถ่ายรุ่นนี้ไม่ได้
เปิดตู้แอล ติดฮะติดฮะแน่ แต่ก็ติดภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ติด Wi-Fi อ่ะหนู
ไปกำลังมา ดูงานกล่อง
เอ็กดีไม่หรอก ใช่เล็ก
งานกล่อง
แต่มันไม่ค่อยติดอ่ะ
สองตัว
แบบแม่งไม่ติดประจำแบบแม่งหายาก
แต่มันผมมีนะ แบบผมก็มีตัวอยู่ มัน มันแบบไหน ลองมาหาดูจากตัวใส่เอา
วันนี้ก็นี่กระบี่มือหนึ่งนะเนี่ยสุดหล่อฮะก็คอมแพควันนี้ได้อะไรเด็ดๆนะฮะ
ยังเลยครับยังไม่ได้รื้อเลย
อ๋อ วันนี้ได้คิวที่
ได้สิบครับวันนี้ได้คิวที่สิบ
นี่ฮะคิวที่สิบ โอ้ได้น้องเขาไป เอ็ม วี พี แชมเปี้ยนในวันนี้ ตัวนี้มาคู่กันแล้วฮะน้องมาตีสี่ เนี่ยฮะ
อันนี้มาทีหลัง
โน นี่นะฮะตัวเด็ดฮะรีเปิดโอ้สุดยอดดีฮะ นี่ตัวนี้เลยฮะ ไอ ซี Digital เก้าสองศูนย์ ไอ เอส งอมีแผ่นพร้อมเลยอ๋อถูกใจป่ะ เนี่ยตัวนี้กล่องนะฮะโอลิมปัส
จอดำ
งานกล่องฮะงานกล่อง
ไม่เอาแล้วเอาเลย เฮ้ยอยากดู
อ่าเปิดรีวิวนะฮะขอดูอยากดูได้ปะขอดูหน่อยนึงถ่ายหน่อยนึงตัวนี้มีห่วงนิดนะขอนิดนึงคิวหนึ่งเราครับ เอ็ม วี พี แชมเปี้ยนในวันนี้ครับจึงจึง เอ้ยเอาเลยฮะเอาเลยฮะขอดูงานกล่องนะฮะอันนี้ฮะเบอร์หนึ่งเลยขอดูเลยฮะ ช้ำใจช่างมันเขินฮะเขินเขินไม่กล้าเปิด
เบาเลยของมันเบา
อยากดูฮะอยากรู้เปิดเลยฮะเปิดเลยขอร้องเปิดเลยฮะดีไม่ดีช่างมัน เอาเอาเลยฮะเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยอยากเห็นเอาหน่อยเอาหน่อยฮะนี่ฮะ เอ็ม วี พี ฮะตัวแพงเนี่ยฮะ อ่าโอเคฮะอยากดูครับอยากดู
ของใหม่ว่าดูดิ
อยากดูครับ
ซ่อนอยู่อะ
เออตื้อนี่ตัวท็อปนะฮะวันนี้คิวแรกครับมาคิวหนึ่งมาจะตีสี่ครับเปิดตัวท็อปเอาละครับไปหันมาเอ้ยมาละ ดึงดึงมาดูนะฮะดึงมาดูหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาเหรอ
เฮ้ยมันหลอก
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันอยู่อีกกล่อง
เฮ้ย แอบเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยสลับกล่องกันหรือเปล่า ดูนี่ฮะชัดๆเออ
ได้อีกตัว
เออ
อีกตัวมันอยู่ไหน
ในสลับกล่องกันฮะมีการวางยาเกิดขึ้น
ลองหาดูพี่เผื่ออยู่แถวนี้
เฮ้ยนั่นแสดงว่าตัวดีอยู่ข้างนอกฮะ
ไม่ได้กล่องมันใช่ไหม
ใช่ตัวดีอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
เอาเอาละครับ
เฮ้ยทำไมมันมันไม่เหมือนกันวะลองดูดูอ้าว
เอาเอาละครับวันนี้เจอมุกใหม่ เฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวนี่สวยนะนี่ขนาดงานนอกกล่องรีวิวงานนอกกล่องให้ดูนะฮะนี่ฮะ
ซื้อแต่กล่องวะ
อืมซื้อกล่องไปดีกว่าฮะวันนี้ฮะดวงใครดวงมันนะวันนี้ฮะวันนี้เฮียภาษารถได้อะไรฮะ
นี่
นี่ฮะโซนี่งานกล่อง
งานกล่อง
จึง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 
จะใช่หรือเปล่าวะลองเปิดดู มันจะกรอบเอ้า
อ่าฮะอ่าฮะเอ้ย
นี่ตัวนี้ นี่
เนี่ยมากับดวงจริงๆเลยฮะทำอะไรก็เฮงนะเฮียสารโรจน์ดูดิ
นี่ตัวนี้
โอ้โห นี่ฮะ
ดีด้วย
ทำอะไรก็เฮงฮะคนนี้ฮะสมไปกระบี่มือหนึ่งแห่งคอมแพคดิจิตอล
ขายได้แพงอะเนี่ย
แล้วพี่มีเทคนิคในการดูกล้องไงฮะ
ดู
ดูหน้าจอก่อนเลยไง
ที่มันไม่แตกจอไม่แตก
อ๋อ อ่าอันนี้ทิปนะทิป
แล้วก็ ดูไม่มี
อ่าเลนเหรอเลนต้องไม่มีรอยขีดข่วน scratch
ใช่ใช่
อืม ซี เอ็กซ์ สาม โอ้โห
สวยอยู่นะ
อืม
นี่โอ้โห
ตัวนี้ต้องลองแบต test ชาร์จได้ฮะ
นี่ดูตรงปีกตัวนี้
พวกวันแรกเฮ้ย
อืม
ตัวนี้เด็กตามหาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ต้องเด็กผู้ใหญ่แล้วก็ตามหาเนี่ยโอ้ยอย่างแจ๋วเลยพี่นี่ฮะ
นี่ดูที่มีแบบ
แม่สมไปกระบี่มือหนึ่งที่แกรู้ว่ารุ่นไหนที่เอาได้ขายได้ในตลาดตอนนี้ต้องการนะฮะ
ดูตัวนี้ไม่ล้ำเลย
นี่ฮะ จะรู้เรื่องเลยนะฮะนี่ฮะ
โอ้ย
ขาใหญ่รู้ฮะว่ารุ่นไหนตลาดต้องการเนี่ยฮะตัวนี้ตลาดต้องการ
ตัวนี้ดีที่สุดในนี้ใช่ไหม
เออ มันหลอกตาฮะมันหลอกตาอ่ะเดี๋ยวต้องเทสดูฮะ
จะติดไหมไฟ ติดไหม
หาที่ชาร์จแบตต่อฮะ
มากเลย
ตอนเด็กชอบตัวนี้ฮะ อ่า
กล้องวินเทจ
อ๋อทรงวินเทจ
โอ้
ทรงวินเทจหรือว่ามันวินเทจเลยฮะ
ไม่เขาทำมาสไตล์วินเทจ
อ๋อ
วิซิต้า
อ่าวิสต้าของจีนหรือของอะไรฮะหรือของประเทศไหน
ยาก ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมฮะ แต่คนคนเขาไม่ค่อยเล่นนะยี่ห้อนี้เนาะหรือว่าเขาเล่นเฉพาะกลุ่ม
ไม่เฉพาะกล้องยุคโบราณ
คือ อ๋ออู้ตัวนี้ฮะนี่ฮะตัวนี้คนกำลังตามหาเหมือนกันนี่โซนี่ตัวเนี้ย
ในราคาเลย
โอ้โหนี่ฮะ
นี่
แก
จอด้วย
หาของแป๊บเดียวเองนะฮะเนี่ยแกเล็งไม่เล็งฮะเดินผ่านแกหยิบหยิบหยิบฮะ แม่สมเป็นระดับอาจารย์จริงๆฮะ
ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยว่ะ
เนี่ยดูนะฮะ
อ่า ไม่เคยเห็นเลยอ้าวไม่มีแบบ
อืม น่ามีมีแบตปะ
ที่แต่มันสวยนะ
อ่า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 
ลองวับเลย
เนี่ยสมเป็นระดับอาจารย์จริงๆฮะโอ้โห เนี่ยนะรีวิวของแกไปอ่ะจะได้ไม่เบื่อโอ้ยมือกระป๋องแป้งเออมาลายซีบ้า
มาลายมาลาย เคยเห็นไหม เคยเห็นไหม
เฮ้ยไม่เคยเห็นนะฮะ ตัวนี้งานแรอีกแล้วมั้ง
แรงแรง
ฮะคนที่ดูของเป็นแป๊บนึงเขาก็หยิบเขารู้เลยฮะว่างานไหนงานแรหายาก
ผมต้องไปเอาคู่มือมาแล้ว
อืมเนี่ย
แต่อันนี้ก็แรง
เอ้ยเมื่อกี้ก็เด็ดนะฮะเมื่อกี้เฮีย
นี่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  ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
โอ้โอลิมปัสเออมันสดดีนะ
เออเนี่ย
ต้องลอง test ต้องใส่แบตอ่าใส่แบตกับสายชาร์จ
แต่มันไม่มีแบตอะเด็ก จบเลย
นะต้องเตรียมมาเนาะ
โอ้
อ๋อนิคอนตัวนี้ก็ฮิตไปช่วงก่อนหรือว่าเดี๋ยวกลับมาฮิต
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาพนักงาน
ก็กระแสโอเคครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ โอ้วันนี้นั่งเขินนะฮะมาดเขานิ่งมากเลยฮะอันนี้เขาแบบใครขโมยนี่โดนเลยนะฮะ นี่นะฮะดูพนักงานเขาคุมเข้มได้อะไรบ้างครับนี่มาเดี๋ยวแกจะรำคาญ
เดียวครับวันนี้ <laughs> ชิ้นเดียว
เฮ้ยได้ชิ้นเดียวฮะชิ้นเดียวแกก็ดีใจฮะนี่พวกกันฮะนี่ โอ้นี่เจอพวกกันนะฮะวันนี้ได้อะไรบ้างครับผม
มาครับแมวขวดน้ำครับ
แล้วมี กีของผู้หญิงไหมครับงั้นก็พวกของเล่นญี่ปุ่นเลยฮะ วันนี้พวกกันฮะเจอพวกกันแล้วครับวันนี้ฮะ ได้เจอสุดหล่อพวกกันแล้วครับ ตอนนี้กำลังลื้ออะไรอยู่ครับ
เด็กไทยครับพี่
เจอเจอของอของเทียมญี่ปุ่น
เต็มเลย
อุปกรณ์ช่วยบอกนะฮะ
พี่เอาเหรอ
เอาอันนี้เอาเอาฮะเอาเฮ้ยนี่เจอพวกกันแล้วฮะเนี่ย ไปไหนก็เจอฮะแก๊งนี้ฮะ นี่ฮะน้องๆขายจนรวยหมดแล้วฮะแต่ผมยิ่งขายยิ่งเจ๊งฮะ น้องๆกลุ่มนี้ฮะ โอ้ rare item ฮะ โอ้วันนี้เจอของ rare item เลยนะฮะ วันนี้เฮียเขามา นี่ฮะ บึบๆเลยฮะ ยอ โอ้ นี่ฮะฝรั่งแกก็เล่นเหมือนกันวินเทจนะฮะเนาะ โอ้อันนี้ Max Min Volume Piston Speed อ๋อ three Speed
Yeah.
อ่า นี่แกพูดไทยได้อยู่แล้วฮะใช่ไหมครับอ่าว่าแล้วดูทรง speak ไทยได้อยู่แล้วเนาะ
Ah, speak Thai, ไม่มี
อ๋อหล่อฮะหล่อเท่มาก